จะให้อยากให้แบบว่า อยากให้ได้พัฒนาเต็มที่เลยวันเนี้ยเราต้องมาเข้าใจในเรื่องคำว่า I ถ้าเขาบอกว่า I go ดูดีนะครับ I go to the market เราต้องฝึกพูดง่ายๆก่อนช่างมัน
I go
I go to the market ก็คือฉันไปตลาด
to the market.
I go to the market. I go to the market ก็คือฉันไปตลาดอยู่เรื่อยๆ
I go
ความหมายแบบนี้คือ
to the market.
I go to the market นะครับ ถ้า I went ถ้าหลังจาก go ปุ๊บ เราต้องใช้คำว่า I went to the market. I went to the market.
I went to the market.
I went to the market yesterday มันต้องมีบอกเวลาอดีตด้วยว่า yesterday yesterday เห็นไหม ฉันไปตลาดเมื่อวานนี้ I went to the market yesterday in the morning ตอนเช้าเราใส่เข้าไปอีกก็ได้
Market.
in the morning, in the morning เห็นไหมคือต้องขยายไปนะ I went went ก็คือ go แต่มันเป็นลักษณะไปมาแล้ว เขาจะไม่ใช่ว่า go แล้วนะ เราต้องใช้ I went แล้วนะเราต้องเปลี่ยนแล้วนะ
โอเวนกอน กลับมาแล้วค่ะ
ใช่ I went to the market yesterday. I went to the market yesterday in the morning. ต้องบอกอย่างนี้ฉันไปตลาดมาแล้วนะ อันนี้คือไปมาแล้ว อันนี้คือไปไปไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้แปลว่าเพิ่งไปตอนนี้นะ อันนี้หมายถึงว่า ฉันไปตลาดแบบคล้ายๆ กับไปอยู่เรื่อยๆ ไปทุกวันไปแบบต่อเนื่องอะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย I go to the market
I go to the market.
Almost ใช้คำว่า almost almost ก็ได้ every day เกือบทุกวัน every day
Almost every day.
almost เกือบ almost every day.
Almost.
I go to the market almost every day after working, after work หลังเลิกงานเราต้องหาท่อนให้ได้นะ after work almost every day
After working.
after work หลังเลิกงาน after work
After work.
เออเราต้องฝึกพูดนะครับ
Working.
ถ้าถามว่า I will I will เนี่ยฝรั่งได้นะครับ I will go ฉันจะไป I will go to the market ฉันคาดว่าจะไปตลาด I will go to the market ฉันคาดว่าจะไป ตลาด
I will go to the market
Tomorrow พรุ่งนี้
tomorrow morning.
tomorrow ซึ่ง I will คือเราพูดแต่ฝรั่งตอนเขาคุยกันเขาจะอ่านว่า
Tomorrow.
I O เขาจะเรียกว่า I O คือตัวย่อ มันจะเป็น I O go
I'll
I O I I O
I will go.
I O go คือฉันจะไปนะนี่
I'll
ไปอนาคตคาดว่าจะไป
I'll go.
แต่ก็ไม่แน่ว่า I will go to the market tomorrow. I will go. I will go เอาให้ได้ก่อนว่า
Market.
I O
I'll
go คือฉันจะไปเหมือนกับ I will go คือ
I'll go.
I O
อนาคตฉันจะไป
I'll go
I will go I will go.
O.
Yeah, I will go to the market. Yeah.
To the market.
Gone นี่คือยังไม่กลับมาเนี่ย I have gone gone คือช่องสามเลย I have gone to the market คือฉันไป ฉันไปตลาดอยู่ตอนนี้ I have gone to the market ยังไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย I have gone gone นี่ก็คือไปเหมือนกัน แต่ต้องเข้าใจว่า I've ต้องกัดข้างล่างว่า I've ก็คือ I've gone to the market ฉันไปตลาดเนี่ย I've gone to the market ก็คือฉันไปตลาดแล้ว
น้อง
ตอนนี้ยังอยู่ตลาดอยู่ยังไม่ได้กลับนะ ความหมายคืออย่างเงี้ย I've gone to the market อย่านี่เราต้องตีให้แตกก่อนว่ากริยาสามช่องมันเลยเป็น go went gone มันเลยเกิดขึ้นตรงนี้ขึ้นมาว่า go went gone นะครับ go went gone แปลว่าอันนี้ไปปัจจุบัน อันนี้ไปมาแล้ว อันนี้ไปแล้วยังไม่กลับนะครับI'm gone I've gone I've gone to the market นะครับ I've gone to the market เข้าใจไหมครับ
ตรงกัน
I've gone to the market แล้วเรามาแต่งประโยคพวกนี้สิว่า เราจะแปลงว่าเราจะพูดว่าไง ถ้าบอกว่า I used to แปลว่าอะไรครับ I used to ที่ผมสอน
ไม่
ฉันเคย
เคย
I used to go เห็นไหมมันต้อง
อืม
go ช่องเดียวหลัง to ต้องเป็น go นะ ห้ามเป็น went นะ I used go
อืม
to I used go to Bangkok เห็นไหม
ไป
ฉันเคยไปกรุงเทพ
ไป ใน
เมื่อตอนไหน 2 years ago 2 ปีที่แล้ว 2 years ago เห็นไหม I used to คือเคยไปตั้งแต่ในอดีต ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะ อันนี้คือเป็นเรื่องของอดีตว่า I used to go to Bangkok 2 years ago ฉันเคยไปกรุงเทพเมื่อ2 ปีที่แล้ว 2 years ago หลังจากนั้นไม่ได้ไปแล้วนะ
Years
ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ไปกรุงเทพแล้ว
yeah
I used to go I used to go นะครับ I used to go
I
I used to go to Bangkok 2 years ago พยายามเน้นเน้นเน้นพวกนี้ให้มันเป็นก่อน
I
I used to go จะได้เลือกใช้ให้เป็น
to Bangkok
I used to go
2 years ago.
I used to go to Bangkok 2 years ago.
I used to Bangkok.
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get here? I'm officially confused. High up on a tightrope, maybe 1,000 feet. But I'm just too proud to ask you to catch me. Oh, I don't wanna lose you, 'cause of my fears. Oh, you're so much closer than you appear. I'm scared I don't know how to keep you. Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do?